คุณดูสวิตช์ทุกอย่าง อันนี้ผมเกิดไม่ทันจริงๆ ใครรู้ว่าบอกหน่อยนะครับ ล็อกนะ ทุกอย่างใช้งานได้ แอร์เย็นนะครับเขาทำมาครบหมดแล้วนะ กดแอร์ auto ก็ได้นะครับ เย็นเครื่องเสียงดีนะ ก็คุณดูเนี่ยเก๊ะทุกอย่าง โอ้โห สภาพลายไม้โคตรเท่หัวเกียร์สภาพดีมากนะครับ นะ ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ กระจกข้างใช้งานได้นะครับ กระจกการใช้งานได้ทั้ง 4 บานนะ นี่เราเช็คให้หมดแล้วนะ ลายไม้ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ ที่สำคัญปรับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ เนี่ยปรับขึ้นลงได้นะ อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้งานได้นะครับ ที่สุดความเดิมต้องแบบนี้นะครับ คุณดูเก๊ะนะ เดิมปกติ แล้วคุณดูนะ รถคันนี้ทำไมพิเศษกว่าชาวบ้านเขานะครับ คุณดู owner manual นะครับ เล่มรถมีครบหมดนะ เป็นรถศูนย์นะครับ นี่ คุณดูเป็นภาษาไทยนะ นี่นะครับ อันนี้คือ book service ของรถนะครับ ซึ่งมีครบหมดอยู่แล้วเนาะนี่ มี manual เข้าเมื่อไหร่ยังไงบ้างนะครับ มีหมดเลยนะครับ อย่างที่สองเนี่ย คู่มือรถภาษาไทยทั้งหมดเนี่ย คุณดูนี่หายากมากนะ คู่มือการใช้รถทุกอย่างมีครบหมดเลยนะครับ นี่เป็นรถศูนย์ไทยนะ และที่สำคัญคือรถคันนี้เก็บเครื่องยนต์มาครบหมดแล้วนะ นี่คือบิลเครื่องยนต์นะครับ นี่คือเครื่องยนต์อย่างเดียวนะ คุณดูเก็บอะไรบ้างนะครับเนี่ย ยางเสาอากาศนะ ชุดฉีดน้ำฝนตั้งศูนย์ น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเกียร์นะ ปุ่มล็อกต่างๆ โช้คอัพนะครับ ซ่อมกระจกนะ คลิปฝาท้ายนะครับ นี่โช้คพวงมาลัยน้ำมันเครื่องน้ำเบรกสายอ่อนเบรกนะครับ นี่ทั้งหมด170,000นะครับ นี่คือบิลทั้งหลังทั้งหมดเนี่ย คุณดูเนี่ย ฟ่อนหนึ่งเนี่ย นี่ยังมีมากกว่านี้นะ นี่ข้างหลังมีอีกนะครับ นี่ลำโพงเครื่องเสียงนะ คุณดู นี่คือทำบ้างนะครับทำสีนะครับ หนังเนี่ยคุณดูบิลทั้งหมดเนี่ยหัวหมอนนะเนี่ยหูลำโพงนะครับทำเครื่องเสียงวิทยุ sub power amp นะครับ เนี่ยต้นทุนเนี่ย คุณดูช่องลมนะครับ ข้างละ2,000เนี่ยคุณดู บิลนี้ทั้งหมดเบ็ดเสร็จนะ ผมบอกเลยนะครับ200,000เกินราคารถที่ขายแล้วนะ บิลทั้งหมดเนี้ยคือคุ้มมากๆแล้วนะ หาสภาพแบบนี้ไม่ได้แล้ว คุณดูสภาพเบาะสิ เบาะอะไรมันจะเนี้ยบขนาดนี้นะ คือสภาพโคตรดีเลยนะครับ อันนี้นะกระจกเดิมนะครับ ไฟใช้งานปกติ คุณดู อันนี้สภาพโคตรสวยเลยนะครับ ทั้งสองฝั่ง ดูสภาพเบาะภายในนะครับ เดิมสุดๆนะ อุปกรณ์ทุกอย่างข้างหลังเสา A เสา B ทุกอย่างนะครับ สวยงามมากแผงประตูแบบนี้สิ จะซ่อมหาจากได้จากทางไหนนะครับ ลายไม้ทั้งคันเป็นลายไม้ใหม่นะ หาโคตรยาก สวยงามมากนะครับ สวยสุดเลย สภาพแบบนี้หายากมาก สวยสภาพแบบนี้นะครับ ราคา 319,000 นะ ผมบอกเลยเป็นเบนซ์ที่แพง แต่ถ้าคุณทำเองคุณจะซื้อเวลานะครับ ซื้อโปรเจกต์ซื้อแบบนี้คุ้มกว่านะครับ สามารถดูรีวิวแบบเต็มๆนะครับ ได้ที่บ้านแดงของช่อง KNOW Name ได้เลยนะครับ